IMF คือหน่วยรบพิเศษและมีแรงจูงใจสูง ความชำนาญไม่มีใครเทียบต้านทานต่อทุกการปะทะ แต่มันเป็นองค์กรวุ่นวาย
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยุบ IMF จะพูดอะไรต่อไปคิดให้รอบคอบด้วยแล้วกัน ฮันอยู่ไหน ล่าสุดข่าวว่าเขาตามหาซินดิเคต ทำไม CIA ไม่เคยสะกิดข่าวซินดิเคตเลยล่ะ
อยากฟังความรื่นหูหรือความจริง
เราเคยพบกันใช่ไหม
ตามฉันมา
เบนจี้
อีธานน่ะอยู่ไหนเนี่ย
ซินดิเคตมีจริง
สายลับอำพรางถูกฝึกมาเหมือนเราทุกคนเพื่อทำลาย IMF
พวกมันล่าพวกเราด้วยทุกอย่างที่มีพร้อมหรือยัง
นี่อาจจะเป็นภารกิจสุดท้ายของเรา ลุยเต็มที่
เราจะเล่นยังไง
คุณจะถล่มซินดิเคตเหรอ มันเป็นไปไม่ได้
รู้ได้ไงว่าจะไว้ใจเธอได้
เมื่อเข้าตาจน ต้องสู้แบบหมาจนตรอก คาดเข็มขัดเอาไว้หรือยังอะ
มาทำอะไรตอนนี้ เฮ้ยฉันพลาดอะไรไป อีธาน
เบนจี้เปิดประตู เปิดประตู
กำลังเปิดอยู่เนี่ย โอ้พระเจ้า
อีกประตูหนึ่งไว้ Mission Impossible ปฏิบัติการรัฐอภาให้เสียงภาษาไทยโดยทีมพากย์จำเป็น